<laughs> ยังไงอุ้ม
ก็จะขามนะลอยเนี่ย
ว่า
อันนี้น้อยเผือกนะ
เอาทำไมลูก
เอ็มเอ็ม โอ้ยระวังมันแลบใส่เผือกน้อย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 
เออไปแล้วไปแล้ว
ดิมาไปลูก
เอ็ม เอ็มเอ้ย
แมวเด้อ
เอาแล้ว
มาไหมเอ็ม
ติ้งตะเอ๊
ไปถ่ายรูปน้ำแม่เจ้า
ลา ไปถือยาน้ำพอหน่อยไหม
ลงลงเลย เราไปค้าไปขายกันค้ามาได้กันปั๊บปั๊บดาวลงไปแล้วกันให้เขามาเขา
เอ็ม เอ็มเอ้ย
เสือเลยปากกาไปทิ้งเหรอ
เอ็มเอ้ย ไอ้ ขี้เดียดได้คนอย่างไป อะเอ็มเอ้ย เอ็มเอ้ยเอ็มก็บ่เอ็มนะ
เอ็มบริชนเอ็มไปน้ำป้าเลย
อู้นั่นนี่
เออเดี๋ยวเฮ้ย
เออบักหลาย
นกลูก
ๆนก
เปเอ้ย
แท้ๆนะเอ็มกับมันนี่เนาะ
โอ้ยหมด ตึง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 